สวัสดีครับ ฝาก กดติดตาม คลิปของเราด้วยนะครับ เราจะมี คลิปเกี่ยวกับ เห็ดตีนแรดหรือเห็ดตีนแฮด มานำเสนอกันอยู่ เรื่อยๆนะครับ เพราะที่สวนของผม มีเห็ดชนิดนี้อยู่เยอะมาก กำลังกินเลยนะครับแบบนี้ กำลังกินเลยนะครับ ตามมาเรื่อยๆมีเยอะแยะ ด้านบนนั้นมีไหมนะเห็นไหมเห็นดอกขาวๆไหม
ไม่มีอะ แป้งดินซุด
ยังมีเริ่มขึ้น
นู่นนู่นตรงนู้น นู่นข้างบนตรงนู้น
นั่นนึงดอกไม่ใหญ่แท้
รองเท้าเขา
ใช่อยู่
ใช่อยู่อ่ะ ดอกนี้ไม่เอาเหรอ
นี่เหรอ
สองดอก สามดอกป้นมา
เดี๋ยวแล้ว เสียแล้ว
นี่ก็มี
เห็นนี่นะครับ นี่เห็ดนี่ครับ โอ้กินไม่ได้แล้วน่าจะวายแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่น่าจะเกินแล้ว
น่าเอ็งข้ามเห็ดมาแล้วน่า
นู่นตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีข้างล่างก็มี
ตอนนี้กินไม่ได้แล้ว
แป้ง
มันเหี่ยว
เดี๋ยวดินซุดนะ
มันเป็นเชื้อมันเป็นเชื้อ ชุดนู้นชุดหนึ่ง ชุดนี้ก่อน ได้อยู่
พ่อเคยเห็นรากเห็ดไหม
ไม่
รากเห็ดมันเป็นยังไง
ไม่เคยเห็น รู้ได้ไงว่านี่ มีชุดล่างชุดหนึ่ง ตรงนู้น
นี่ดอกนี้ไม่ได้เหรอ
ต้องลงไปล่างมั้ง ลงไปล่าง บานเลย
นี่ดอก
เนี่ยเหรอ
ใช่
นี่เหี่ยวแล้ว
ปุ้นยนต์รองเท้าเขาก่อนดิ
เท่าไหร่
เจ็บ หินนะ อุ้ย ไอ้ปุ้น ความผิดไอ้ปุ้น
ไปก่อนเดี๋ยวต้องไปเลือกเอา เดี๋ยวอยู่แล้วเนี่ย จับลูก
เหมือนเห็ดเพาะเลย
อันนี้แหละเขาเรียกที่เขาเรียกว่าอะไรเห็ดชำอะ
ไม่เพาะไว้หรือเปล่าเต็มเลย
หรือว่าเห็นเมาก็ได้
ญี่ปุ่นเขาเรียกเห็ดนะมันจะมีชื่อเรียก
แป้งระวังตกนะ อุ้ย
มันก็แล้วมันก็มีเห็ดที่อร่อยด้วยแล้วก็เห็ดที่หายากที่สุด แล้วเห็ดที่
ต้องไว้ฝั่งนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าต้องเอาลงไป เดี๋ยวพ่อจะก็แบ่งมาฝั่งนี้ต้องไปไว้ที่โน่น
นะ
อันนี้คือเราไม่สนใจ ที่บานแล้วนะครับเราจะกินแต่ ต้นมัน
เงยโยนรองเท้ามาหน่อยดิ
นะ
จะกระโดดข้ามฝั่งนู้น
ไหนรองเท้าแล้วรองเท้าพ่อเองอะ
จะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้น
โอ้โห เยอะมาก
<laughs>
ได้แล้วมันเจอ
เก็บหมด
ได้
โอ้เก็บเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราจะเดินไปนะคะ นี่เขาเก็บเห็ดอยู่
โอ้ยแล้วบอกจะกระโดด อ่อนแอจริง
เอาเลยหลุดเลย
ไอ้ปูน มันใส่ได้ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เห็ดใหญ่นะคะ ดู อันนี้ใหญ่
นี่ไม่น่าจะกินได้ละแก
ทิ้ง
ใช่ครับ ใช่ค่ะ อุ้ย
หมดละ
นี่นะคะ
ปุ้นสามดอกที่เขาให้เองเอาอะเองเอายัง
นะ
นี่เราจะทำ